กันจอมพลัง พาตำรวจทลายรังขอทานกัมพูชา พบรายได้ครึ่งแสน กลุ่มขอทานบอกคนไทยใจดี ส่งเงินกลับบ้าน สร้างบ้านได้เป็นหลัง เหม็นคนไทยบอกว่า งานสบายได้เงินเป็นแสน ขนเงินกลับเขมร ภาษีไม่ต้องเสีย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มาพบกันกับเรื่องราวชาวอาเซียน วันนี้งดเว้นเรื่องของพม่าลาว วันนี้มาฟังเรื่องราวของชาวเขมรบ้าง กลุ่มชาวเขมรกัมพูชา ก็เป็นหนึ่งในสามของแรงงานอาเซียนที่ชอบมาลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย กลุ่มกัมพูชาก็ใช้แรงงานอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม ได้พบว่าคนไทยใจดีชอบทำบุญสุนทาน จึงประกอบอาชีพขอทานท่านผู้ชม วันนี้คุณกันจอมพลังของเราซึ่งได้ทำงานช่วยสังคมนะครับ ได้พากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็สื่อ วันนี้ต้องขอบคุณสื่อใหญ่ๆอย่าง Workpoint นะครับ แล้วก็ช่องแปดด้วยที่มาทำข่าวคุณกันบุกทลายรังขอทานของชาวกัมพูชา โดยชาวกัมพูชาดังกล่าวทำงานเป็นขบวนการมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนท่านผู้ชม เช่าบ้านอยู่ในตรอกซอกซอยเข้าไปค่อนข้างยาก แล้วในขณะที่เข้าทำการจับกุมแล้วก็ตรวจสอบนั้นก็ชาวกัมพูชาก็ได้ดูไลฟ์สดของคุณกันจอมพลังด้วยท่านผู้ชม เทคโนโลยีสุดยอดจริงๆ ปรากฏจากการสัมภาษณ์สอบถาม มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ให้ปากคำว่า ก็รายได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดร้อย บาทต่อวันท่านผู้ชม เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเป็นล่ำเป็นสันนะครับ แล้วก็ส่งไปปลูกบ้านในราคาประมาณ สี่แสน บาท สี่แสน บาทสำหรับชาวกัมพูชาก็ไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวท่านผู้ชม เพราะถ้าอยู่บ้านเขาเองคงจะหาตังค์ได้สักเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นท่านผู้ชม พอได้ตังค์มาบางวันก็จัดงานฉลองสังสรรค์นั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน สัมภาษณ์แล้วบอกว่าคนไทยใจดีชอบทำบุญ แล้วตัวเองก็ไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไรด้วย ถ้าเป็นขอทานประเภททุพพลภาพหน้าตาดูไม่ได้ก็จะยิ่งมีรายได้สูงเข้าไปอีก ถึงวันละพันบาทก็มีท่านผู้ชม นิสัยใจดีของคนไทยฝรั่งชอบ แต่ฝรั่งก็คงไม่มาประกอบอาชีพขอทานหรอก ความมีน้ำใจอบอ้อมอารีของคนไทยก็เป็นช่องทางให้ชาวอาเซียนบางกลุ่มใช้ช่องนี้มาประกอบอาชีพขอทาน ฝากท่านผู้ชมพิจารณาด้วยนะครับ จากการที่ YouTube ช่วยกันทำข่าวเกี่ยวกับแรงงานพม่าแรงงานลาว แรงงานเขมร ก็ได้รับความสนใจเริ่มส่งผลแล้วครับท่านผู้ชม ช่องใหญ่ๆอย่าง Workpoint ช่อง แปด ก็หันมาให้ความสนใจ ก็ต้องฝากขอบคุณช่องใหญ่ๆและคุณกันด้วยนะครับ ช่วยกันครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นช่องไหนที่ทำข่าว ซึ่งกำลังเป็นปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวเราต้องช่วยกัน และให้กำลังใจซึ่งกันและกันผู้มีอำนาจยังมองไม่เห็นปัญหาเจ้าหน้าที่ยังไม่เร่งรัดดำเนินการดังนั้นเราชาวยูทูบเบอร์เราชาวออนไลน์เราชาวโซเชียลต้องช่วยกันตีแผ่ให้สังคมได้เห็นถึงพิษภัย และความไม่มั่นคงของประเทศไทยของเรามาดูคอมเมนต์ของคนไทยบ้างว่าการที่ คุณกันและตำรวจเข้าไปบุกทลายขอทานของเขมร มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร เม้นแรกบอกว่าผมเคยถามไกด์ชาวเขมรทางบ้านของเขาถือว่าเป็นการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเป็นคนขยันถือเป็นอาชีพทางการควรผลักดันเขมรออกนอกประเทศโดยเฉพาะเขมรที่มาแต่งงานและมีท้องควรผลักดันออกนอกและกลับเขมรอย่าให้คลอดลูกในประเทศจะทำให้คนเขมรต่างด้าวเกิดในไทยเป็นแสน คนไทยลำบากค่าดูแลรักษาพยาบาลสูญเปล่า ช่วยรณรงค์ อย่าให้ขอทาน ทำบุญอย่างอื่นก็ได้ อยู่ไทยนานขอทานนาน ขอสัญชาติไทยเลยครับ ปลูกบ้านคนจนในเขมรหลังละสี่แสน คนไทยใจบุญผลักดันกลับเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาใหม่ เม้นต่อมาบอกว่าคุณกันสุดยอดค่ะ อยากให้ประเทศไทยมีคนอย่างคุณกันหลายๆคน ประเทศไทยจะได้เจริญ อีกเม้นหนึ่งบอกว่าควรตั้งหน่วยงานปราบขอทานแห่งชาติให้ชัดเจน ตั้งรางวัลนำจับด้วยอันนี้คงประชดนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าต้องอายัดทรัพย์ให้จริงจังพวกนี้เวลาส่งกลับก็แอบเข้ามาอีก เม้นต่อมาบอกว่าทุกวันนี้พูดตรงๆหน่วยงานรัฐทำงานแบบตั้งรับ หรือไม่ตั้งรับด้วยซ้ำ ย้ำทุกหน่วยงาน มีข่าวถึงออกมาจากห้องแอร์เสนอหน้า เม้นต่อมาบอกว่า คำตอบภูมิใจสุด มีรายได้เหมือนจบปริญญาตรีเลยฮ่าฮ่าฮ่า เอฟ ซี คุณกัน เม้นต่อมาบอกว่าปราบให้หมด ทำประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงเมืองท่องเที่ยว เม้นต่อมาบอกว่าจัดการให้สิ้นซากเสียทีเถิดเจ้าหน้าที่เอาใจช่วย เม้นต่อมาบอกว่า คุณกันช่วยแจ้งตำรวจด้วยครับว่าจับปรับเจ้าของบ้านด้วยนะที่ให้เช่าและรับคนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยครับ อีกเม้นหนึ่งบอกว่าต้องเลิกให้เงินขอทานทุกกรณีครับมันเป็นขบวนการทั้งนั้นแหละ อีกเม้นหนึ่งบอกว่าคุณกันจอมพลังใจถึงพึ่งได้ขอบคุณครับ ขอบคุณกันจอมพลังทลายแก๊งขอทาน เม้นต่อมาบอกว่าวันละเจ็ดร้อยบาทหืมเราทำงานยังไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทเลยเอาเงินที่ไหนให้ขอทานต่างประเทศ มาบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ดีกว่าเนาะ อุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินอย่างแพงๆทั้งนั้นบริจาคครั้งละ สิบบาทยี่สิบบาทหลายๆคน แล้วเราต้องคิดใหม่แล้วค่ะโรงพยาบาลจะได้มีเครื่อง โรงพยาบาลจะได้มีเครื่องมือแพทย์ครบและเพียงพอพร้อมใช้ เมนนี้บอกว่างานสบายได้เงินเป็นแสนขนเงินกลับเขมรภาษีก็ไม่ต้องเสียเมนต่อมาบอกว่าช่วยจัดระเบียบต่างด้าวทีเถอะ ไม่ไหวเยอะเกิน แย่งงานทำลายเศรษฐกิจหมด มาขนเงินกลับ ประเทศ ไปสร้างบ้าน คฤหาสน์ได้เป็นหลังๆ ขณะที่คนไทยยังสร้างไม่ได้เลย อ่ะก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณคุณกันจอมพลังนะครับ คุณกันก็ทำงานเพื่อสังคมหลายๆครั้งที่เราเห็นสังเกตดูวิธีการทำงานของคุณกันก็จะพยายาม อิงตำรวจอิงกฎหมายท่านผู้ชมเพราะว่าหน้าที่ในการจับก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้อำนาจตามกฎหมายตามระเบียบกฎหมายนะครับ เราเองก็ต้องประสานชี้แหล่งชี้เบาะแส ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับสร้างกระแสทางสังคมที่ต่างด้าวเข้ามาเยอะ คนไทยบางกลุ่มอาจจะยังไม่ตระหนักในปัญหายังมองไม่เห็นปัญหาเราก็ต้องช่วยกันสร้างข่าว ออกสื่อทางสังคม ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.